สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ โอปอล์ all in X กระแสต่างประเทศประจำวันที่ 14 มิถุนายน อัปเดตเรื่องราวในแวดวงปีศาจแดงกันนะคะ ตลาดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดตัวขึ้นแล้วนะคะ มาพร้อมกับข่าวดีของแฟนผีค่ะ เพราะว่าเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งเขารายงานว่าปีศาจแดงได้มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเอเย่นของจาราด แบรนท์เวทนักเตะเซนเตอร์แบ็กของเอเวอร์ตันได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องของค่าตัวที่จะต้องตกลงกันต่อไปนะคะโดยแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดของจาราด แบรนท์เวทเนี่ยเขาบอกว่าการย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเนี่ยค่าเหนื่อยของนักเตะน่าจะอยู่ที่ราวๆ 150,000 ปอนด์ถึง 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยค่าตัวของจาราด แบรนท์เวทนะคะ ตอนแรกเนี่ยเอเวอร์ตันเขาตั้งเป้าไว้ประมาณ 75 ล้านปอนด์ค่ะ แต่ตามรายงานล่าสุดเนี่ยเอเวอร์ตันต้องการประมาณ 70 ล้านปอนด์นะคะ แต่ก็เชื่อว่าแมนยูจะหาทางเจรจาเพื่อให้ตัวเลขมันต่ำกว่าเดิม เพราะว่า 70 ล้านปอนด์แมนยูก็อาจจะไม่พร้อมที่จะจ่ายเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญก็ต้องปล่อยนักเตะออกไป ไม่ว่าจะเป็นซานโช กรีนวูด คาเซมิโลออกไปเพื่อขยับเพดานการเงินให้ได้ก่อนด้วย ข่าวของจาราด แบรนท์เวทกำลังมาแรงในช่วงนี้นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีการรายงานถึงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนก็คือมัตไธจ์ เดอ ลิกต์ว่าเทนฮากนั้นเป็นแฟนตัวยงแล้วก็อยากจะได้มาร่วมทีมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้น้ำหนักถ้าให้พูดถึงแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่จาราด แบรนท์เวทมากกว่านะคะ แต่ก็รอดูว่าขั้นตอนที่ต้องเจรจากับเอเวอร์ตันหลังจากนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ดูมีทิศทางที่ดีสำหรับนักเตะรายนี้ค่ะ ทีนี้พูดถึงเอริค เทนฮากแล้วนะคะ แน่นอนว่าการที่เขาได้ไปต่อกับปีศาจแดงเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขบางอย่างเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการลดค่าจ้าง โดย ESPN นะคะเขาก็มีการเผยว่า Manchester United เนี่ยใช้กลยุทธ์การหักค่าแรงของเอริค เทนฮากเนื่องจากว่าผลงานของเทนฮากนั้นไม่ได้พาปีศาจแดงไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ ประเด็นของถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็แน่นอนค่ะมูลค่ามันค่อนข้างมหาศาลนะคะ เงินในการเข้ารอบรางวัลที่จะได้รับ แต่พอไม่ได้ไปเนี่ยก็ทำให้รายได้ของสโมสรนั้นหายไปเช่นเดียวกันค่ะ ในขณะที่ค่าแรงที่จะลดลงเนี่ยตามรายงานเขาบอกว่าจะหักไป 25% นะคะ ก็เท่ากับว่ารายได้ของเอริค เทนฮากเนี่ยจะลดลงเหลือปีละ 6.75 ล้านปอนด์ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะราวๆ 317 ล้านบาทจากเดิมเนี่ยที่รับอยู่ปีละ 9 ล้านบาทตก 423 ล้านบาท กลยุทธ์การหักค่าแรงนี้นะคะ ก็เคยถูกใช้กับคริสเตียโน โรนัลโดมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นพี่โดเองก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ มันก็เป็นเรื่องผลงานโดยรวมของทีมนี่แหละค่ะที่มันไม่เป็นไปตามเป้าแล้วมันก็อาจจะอยู่ในเรื่องของการพูดคุยกันด้วย ก็ต้องยอมให้ลดแต่ก็คงไม่ได้พอใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในส่วนของเทนฮากเองยังสามารถเรียกร้องเงินส่วนนี้เพิ่มขึ้นได้ถ้าหากว่าเขามีการขยายสัญญาออกไปเรื่องนี้ก็เดี๋ยวอัปเดตกันต่อแล้วกันค่ะ ทิ้งท้ายวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูรายชื่อของแคนดิเดตกุนซือของปีศาจแดงในช่วงที่เอริค เทนฮากนั้นกำลังถูกพิจารณาแล้วก็ มีข่าวสั่นคลอนเรื่องของเก้าอี้นะคะ แน่นอนว่า 9 รายชื่อที่ทุกคนอาจจะได้ผ่านหูกันมาเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันหลายคนนะคะ แต่คนที่ถูกตัดออกไป 2 คนแรกเนี่ยก็มีทางรูเบนอโมริม แล้วก็โรเบโตมาร์ติเนสค่ะ ส่วนอีก 7 คนที่เหลือเนี่ยก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของโทมัสแฟรงค์ทางเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็มาโกซินวาจากฟูแล่มซึ่งทั้ง 2 รายเองมีการพูดคุยกันแล้วด้วยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกม FA Cup นะคะ ส่วนมาริซิโอ โปเชตติโนชื่อนี้ก็มาให้เด็กผีแบบหัวใจสั่นไหวกันอยู่ เพราะว่าบางคนก็อยากได้บางคนก็ไม่อยากได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็บอร์ดบริหารไม่ได้เลือกมานะคะ อีกคนหนึ่งที่มีข่าวช่วงท้ายๆก็คือคิเรนแมคเคนนานี่ก็เป็นอดีตมือขวาของโอเลกุนาโซชา แล้วก็พาอิปสวิชทาวน์เลื่อนชั้นขึ้นมาได้นะคะ ข่าวลือค่อนข้างหนาหูเลยทีเดียว สุดท้ายแมคเคนนาเองก็เลือกที่จะต่อสัญญากับอิปสวิชทาวน์นะคะ ก็ทำผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าต่อไปกับการพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมานะคะโทมัสทูเคิลค่ะ คนนี้นี่โอ้โห ก็ถือว่าเป็นกระแส ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีการไปพูดคุยกันที่โมนาโกมาด้วย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่ทูเคิลนั้นก็ถอนตัวออกไปแล้วก็ยังไม่รับงานกุนซือในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะคะโรเบโต เดซบี้อดีตกุนซือของไบรตันนะคะ ก็มีข่าวว่ามีการพูดคุยกันถึงเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วด้วย แต่ว่าบอร์ดบริหารเองสรุปจากการพิจารณาหลาย ๆ อย่างก็มองว่ากุนซือชาวอิตาเลียนรายนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับโปรเจกต์ของ Ineos นะคะ ส่วนแกเรต เซาเกตคนนี้นี่มาแรงจริง ๆ แต่ว่าด้วยความที่เซาเกตเองก็คุมทีมชาติอังกฤษอยู่โฟกัสของเขาก็อยู่ตรงนั้นเวลานักข่าวไปจ่อไมค์สัมภาษณ์เด็กแกเรต เซาเกตก็จะพูดถึงเฉพาะทีมชาติอังกฤษเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความเชื่อมโยงกันระหว่างเซาเกตกับ ทางฝั่งของเซอร์จิมเพราะด้วยความที่เลือดอังกฤษเนาะมันก็มีความเข้มข้นอยู่พอสมควร แต่ยังไงก็ตามนะคะ เรื่องของเซาเกตตอนนี้ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่าณปัจจุบันนี้เทนฮากได้รับหน้าที่คุมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปค่ะ นี่คือทั้งหมดของโอปอ all in นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ